สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เลยนะครับ เรื่องพระสงฆ์กับเงินวัด แล้วก็จะลองมาดูกันว่าคำสอนทางพุทธศาสนาเอง พูดถึงความท้าทายของพระภิกษุในเรื่องทำนองนี้ไว้อย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็มีหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวข้องโดยตรงอยู่ด้วย
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้มาจากบทความ ภัยน้ำวนและปลาร้าย สีกาเก็นกับคำสอนพุทธนะครับ ก็จะพูดถึงทั้งคดีข่าว แล้วก็หลักธรรม อย่างภัยเพราะน้ำวน ภัยเพราะปลาร้าย แล้วก็มีจากมหาปรินิพพานสูตรด้วย
ค่ะ ก็คือเราจะพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์จริง เข้ากับคำสอน เพื่อทำความเข้าใจภาพรวมของชีวิตนักบวช แล้วก็ความท้าทายต่างๆ เนอะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จากข่าวคลิปเสียงนะครับ ระหว่างอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง นายแย้ม กับสีกาเก็น ที่คุยกันเรื่องเงินเงินทองทอง
อืม ได้ยินข่าวนี้เหมือนกันค่ะ มีการทวงเงินกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สีกาเก็นทวงเงิน นายแย้มก็บอกว่า ต้องไปหยิบยืมประมาณ 3-4 แสน ก็ยังไม่รู้จะหาจากไหน แล้วก็มีพูดถึงยอดรวม2 ล้าน แบ่งจ่าย4 งวดอะไรแบบนี้
ค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็มองว่าอาจจะเป็นหลักฐาน เรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเจตนายักยอกเงินวัดประมาณนั้นนะคะ
ว่าอะไร
ก็เขามาทวงยอดหนูน่ะ
แล้วเธอจะให้พ่อทำไงไม่ไหวแล้วมันก็หมดที่ไปไงมันจะเอาอย่างไรมันติดตัวยังไม่มีก็ทุ่มกับชีวิตเธอหมดเลย มันก็ไม่ไหว
ฮัลโหลค่ะ
โอ้
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
ได้ยิน
เพิ่งถึงวัดเหรอคะ
ใช่ ว่าอะไร
ก็เขามาทวงยอดหนูน่ะ
แล้วเธอจะให้พ่อทำไง ฮะ เมื่อกี้ก็ อยู่งานศพไปยืมเจ้าคณะภาคก็แล้วที่
เจ้าภาพเหรอคะ
เจ้าคณะภาคเจ้าภาพเลยเดี๋ยวโอนให้อะไรเธอจะให้พ่อทำไงครับ มันช่วยกันคิดนะครับ มันไม่ไหวแล้วมันก็หมดที่ไปไงมันจะเอาอย่างไรเงินติดตัวยังไม่มีเอานี่เงินเติมน้ำมันได้มา 3,000 ก็ทุ่มกับชีวิตเธอหมดเลยแล้วจะไปหาอะไรคุยดี3-4 แสนเนี่ยมันประสาทแล้วไม่ใช่พ่อประสาทแต่พ่อก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้วจะฆ่าเราตายหรือจะทำไงเธอตายเธอจะวนตัวหัววินก้าวอะไร มันไม่มีไงพูดยังไงดีอ่ะมันไม่มีมันก็คือไม่มีไม่รู้จะไปเอาใครคุยกันได้อย่างนี้แหละก็หาทางออกช่วยคิดดิหวยก็ไม่ถูกยืมก็เงินยืมกันหมดที่ยืมแหละ
ตอนนี้เขาแจ้งไปแจ้งล่วงหน้าไปอ่ะเพราะยอดต่อไปพ่อพอจะหาล่วงหน้าไว้ได้ไหมอ่ะ
วันนี้พ่อก็ไม่มีกันมีแต่มันหาไม่ครบเป็นต้องแสนพอได้แต่ถ้า10 วันก็ได้ แกเล่นมาทุ่มกับพ่อคนเดียวหาคนอื่นไม่ช่วยเลยมันก็ไม่ไหว นี่ดีพ่อเป็นผู้ใหญ่มันไม่ใช่เศรษฐีนะแกนะต้องพูดเรื่องจริงขอชีวิตเขาพูดเลยเขาไม่มีเงินเก็บเขาก็บินมาแล้วมา
ใช่
หนูแย่เขาทวงหนูพ่อก็พ่อไปทวงใครทำยังไม่ได้
ประเด็นนี้แหละครับที่ทำให้เราต้องกลับมามองว่าแล้วในทางธรรมเนี่ยท่านมองเรื่องแบบนี้ยังไงมีคำสอนอะไรที่พอจะอธิบายได้บ้างไหมครับ
มีเลยค่ะ จริงๆ สิ่งที่น่าสนใจคือเหตุการณ์แบบเนี้ยมันสอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงเหตุที่ทำให้พระบางรูป ต้องลาสิกขาไปหรือว่าอยู่ครองสมณเพศต่อไปไม่ได้นะคะ
ครับผม
ซึ่งในข้อมูลที่เราดูก็จะชี้ไปที่สองภัยสุดท้าย คือภัยเพราะน้ำวนกับภัยเพราะปลาร้ายค่ะ
ภัยเพราะน้ำวนอันนี้หมายถึงอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องเงินโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
ไม่เชิงว่าเป็นเงินโดยตรงซะทีเดียวนะคะ น้ำวนในที่นี้ท่านเปรียบกับกามคุณ5ค่ะ คือรูป รส กลิ่น เสียงสัมผัส ที่มันน่าเพลิดเพลิน
อ๋อครับ
คือเวลาพระภิกษุท่านเห็นคนทั่วไปหรือฆราวาสเขามีความสุขเสพสุขจากสิ่งเหล่านี้ แล้วถ้าท่าน ขาดสติไม่สำรวม นึกไปถึงความสุขเก่าๆ สมัยเป็นฆราวาสของตัวเอง
ครับ
ก็อาจจะเกิดความอยากความปรารถนาที่จะกลับไปเสพสุขแบบนั้นอีก จนทนอยู่ไม่ได้ต้องลาสิกขาไป เหมือนถูกกามคุณที่เป็นเหมือนน้ำวนดูดกลับไปค่ะ มันเป็นเรื่องความยึดติดในวัตถุความสุขทางโลก
แสดงว่ามันกว้างกว่าแค่เรื่องเงินคือเห็นอะไรที่มันดูน่าสุขสบายน่าเพลิดเพลินและใจเรามันหวั่นไหวแบบนั้นก็เข้าข่ายน้ำวนได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ มันคือเรื่องของจิตใจที่ไม่มั่นคงเมื่อเจอกับสิ่งเร้าภายนอก ทีนี้ภัยที่สองคือภัยเพราะปลาร้าย อันนี้จะค่อนข้างตรงกับประเด็นเรื่องสตรีในข่าวค่ะ
อ๋อครับอันนี้น่าจะเชื่อมโยงกับที่เขาตั้งข้อสังเกตเรื่องความสัมพันธ์พิเศษพอดีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ปลาร้ายเนี่ยท่านเปรียบเหมือนสตรีนะคะ คือพระภิกษุที่ขาดการสำรวมอินทรีย์ พอไปเห็นสตรีโดยเฉพาะที่อาจจะแต่งกายไม่มิดชิดหรือดูยั่วยวน แล้วเกิดความรู้สึกทางเพศหรือความกำหนัดขึ้นมา
ครับ
ถ้าคุมใจไม่อยู่ นึกไปถึงตอนที่ตัวเองยังปลดปล่อยความต้องการแบบนี้ได้สมัยเป็นฆราวาสก็อาจจะทนอยู่ในผ้าเหลืองต่อไปไม่ไหว ต้องลาสิกขาไป อันนี้ก็เป็นเรื่องกิเลสตัณหาทางเพศโดยตรงเลยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้เรื่องสตรีหรือปลาร้ายเนี่ย มันก็มีคำแนะนำที่ชัดเจนจากพระพุทธเจ้าด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่าท่านเคยตอบคำถามพระอานนท์ไว้
ใช่เลยค่ะ ในมหาปรินิพพานสูตร พระอานนท์เคยทูลถามเรื่องนี้ว่าควรปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร
ครับท่านแนะนำยังไงบ้างครับ
ท่านก็แนะนำเป็นขั้นตอนเลยนะคะ คืออย่างแรกเลยเนี่ย ไม่ควรมอง
ไม่ควรมอง
ค่ะ แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ จำเป็นต้องเห็น ก็ไม่ควรพูดคุยด้วย
อ๋อครับ และถ้าจำเป็นต้องคุยล่ะครับเช่นอาจจะต้องรับของหรือให้ธรรมะ
อ่า อันนั้นคือขั้นตอนสุดท้าย ถ้าจำเป็นต้องพูดคุยจริง ๆ จุดสำคัญที่สุดคือ ต้องมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ต้องมีสติ
ใช่ค่ะคำว่ามีสตินี่สำคัญมาก ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ พระองค์จะเน้นย้ำเรื่องการมีสติ แล้วก็การสำรวมอินทรีย์ คือระวังตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ไม่ให้ความยินดีความพอใจหรือความหลงไหลมันเข้ามาครอบงำจิตได้แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ
ครับผม
พระองค์ชี้ว่าสิ่งสวยงามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของเนี่ย ตัวมันเองไม่ใช่กิเลสกามโดยตรง
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่ว่าความรู้สึกซ่านในใจ ความกำหนัดยินดีหรือความพอใจที่เกิดจากกิเลสในใจเราเนี่ยต่างหากคือตัวกามที่แท้จริง แล้วท่านก็ตรัสว่าการที่บุรุษเอาใจไปผูกพันกับสตรีเนี่ยถือเป็นมลทินของพรหมจรรย์หรือชีวิตนักบวชค่ะ
โห ฟังแบบนี้แล้ว มันชัดเจนมากเลยนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นน้ำวน ที่เกี่ยวกับเรื่องวัตถุ ความสุขทางโลก หรือปลาร้ายที่เกี่ยวกับสตรี สุดท้ายแล้วปัญหาหลักมันอยู่ที่ใจเราเองนี่แหละ ที่ขาดสติขาดการสำรวม
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการต่อสู้ภายในจิตใจเราเอง
มันเป็นความขัดแย้งระหว่างอุดมคติของการหลุดพ้นกับความเป็นจริงของความมนุษย์ที่มีทั้งความต้องการ มีปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่งก็เห็นได้ทั้งจากข่าวที่เกิดขึ้น แล้วก็จากคำสอนที่มีมาแต่โบราณเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่า
คำถามอะไรครับ
ก็คือในเมื่อหัวใจสำคัญตามคำสอน คือสติและการสำรวมอินทรีย์ใช่ไหมคะ แล้วในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยที่สิ่งเร้ามันเยอะมาก ทั้งทางวัตถุ ข้อมูลข่าวสาร ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนต่างๆ
ครับ เยอะจริง ๆ ครับ
แล้วเราจะฝึกสติยังไง ให้มันเท่าทันอารมณ์ ความคิด ให้เป็นเหมือนเกราะป้องกันที่มันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะคะ แต่หมายถึงพวกเราทุกคนด้วย จะทำยังไงให้สติเป็นเกราะป้องกันได้ทั้งจากน้ำวนแห่งกามคุณ และปลาร้ายแห่งราคะ ในทางปฏิบัติจริง ๆ
อืม นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่มากคิดมากๆเลยว่า เราจะเอาคำสอนโบราณเนี้ย มาปรับใช้กับชีวิตยุคนี้ที่มันวุ่นวายซับซ้อนขึ้นได้ยังไง ให้สติเป็นเครื่องมือที่ใช้ได้ผลจริง ๆ ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ